ทำคันล้อมรอบพื้นที่เพื่อที่จะทำพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นแปลงเกษตรแบบผสมผสาน บริเวณด้านในตรงนี้ลูกค้าต้องการถมเป็นพื้นที่ถมดินทั้งหมดเลย ช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะตากดินเอาไว้ก่อนประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกมาซ้ำอีกนะครับ เราก็จะเข้ามาทำในเรื่องของถมดินตรงนี้ ดินที่ขุดได้ทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาถมทำเป็นคันล้อมรอบพื้นที่ไปชนกับคันบ่อครับปัญหาของที่ดินตรงนี้นะครับ ก็ในเรื่องของดินนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราทำงานมันมีในเรื่องของฝนที่ตกลงมาทำให้ดินเนี่ยค่อนข้างที่จะเปียกแล้วก็เละนะครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้พามาอัปเดตหน้างานลูกค้าที่จังหวัดอยุธยานะครับ อยู่ที่อำเภอนครหลวง พื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้า ไร่ เป็นงานขุดบ่อด้านหลัง แล้วก็ดินมาถมบริเวณด้านหน้า ทำคันล้อมรอบพื้นที่เพื่อที่จะทำพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นแปลงเกษตรแบบผสมผสานนะครับ มีบ่อน้ำ มีคลองไส้ไก่ มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ มีพื้นที่ทำบ้านนะครับ ก็คลิปนี้เราพามาอัปเดตเป็น อี พี ที่สอง อี พี แรกเป็นวันแรกที่เราเข้ามาทำงานกัน ตอนนั้นก็เกิดฝนตกอะไรต่างๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกตกเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ยังปั้นคันล้อมไปได้เกือบแล้วเสร็จนะครับ แต่ว่ามันยังเหลืออยู่โซนหนึ่งนะครับ ซึ่งเอ่อเรายังทำไม่ได้ เพราะว่าฝนมันตกเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบริเวณด้านในตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นแบบให้ดูนะครับ บริเวณด้านในตรงนี้ลูกค้าต้องการถมเป็นพื้นที่ถมดินทั้งหมดเลย แต่ทีนี้ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือฝนมันตกนะครับ รถเราไม่สามารถเอารถสิบล้อวิ่งลงไปในพื้นนาตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถเปล่าเนี่ยวิ่งได้อยู่ แต่พอใส่บรรทุกดินเข้าไปเนี่ยจมนะครับ รถหนักวิ่งไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องตากไว้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะตากดินเอาไว้ก่อนประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกมาซ้ำอีกนะครับ เราก็จะเข้ามาทำในเรื่องของถมดินตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมให้ดูในเรื่องของคันล้อมรอบพื้นที่กันก่อนนะครับ ซึ่งตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่รอบพื้นที่ตรงนี้เราขุดกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ความกว้างของคลองไส้ไก่อยู่ที่ สี่ เมตร ส่วนความลึกของคลองไส้ไก่จะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับ ดินที่ขุดได้ทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาถมทำเป็นคันล้อมรอบพื้นที่ไปชนกับคันบ่อครับ ซึ่งตัวคันล้อมเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ ปัญหาของที่ดินตรงนี้นะครับ ก็ในเรื่องของดินนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราทำงานมันมีในเรื่องของฝนที่ตกลงมาทำให้ดินเนี่ยค่อนข้างที่จะเปียกแล้วก็เละนะครับ ก็จะมีเป็นบางส่วน เพราะฉะนั้นเวลาในการที่เราจะขุดร่องเนี่ยนะครับ เราก็เลยออกแบบให้การขุดร่องของเราเนี่ยนะครับ ขุดไปแล้วก็เอาน้ำเข้ามาเลยนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ย บีบตัวร่องน้ำเอาไว้คอยดันเอาไว้นะครับไม่ให้ดินจากขอบร่องเนี่ยมันพังลงมานะครับเพื่อป้องกันการพังทลายของตัวดินนะครับก็จะมีพังบ้างเป็นบางจุดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราตอนเราเก็บงานเนี่ยเดี๋ยวเราจะดึง slope เก็บอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเอ่อเราจะต้องเอาน้ำเนี่ยเลี้ยงคลองไส้ไก่เอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยดันในตัวของคลองไส้ไก่ เพื่อเคลือบชั้นดินนะครับป้องกันไม่ให้ตัวของคลองไส้ไก่เนี่ยพังได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการทำงานเพื่อให้การทำงานของเรานะครับราบรื่นทำไปได้ต่อแบบไม่มีสะดุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวในเรื่องของคันล้อมรอบพื้นที่นะครับส่วนบริเวณด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของบ่อเก็บน้ำด้วยรูปแบบของลูกค้าต้องการขุดบ่อด้านหลังนะครับให้ด้านหลังกลายเป็นบ่อเก็บน้ำทำให้เราเนี่ยจะต้องวิ่งดินจากด้านหลังมาถมพื้นที่ด้านหน้ามันก็เลยเป็นอุปสรรคในช่วงของการทำงานช่วงนี้นะครับที่มันมีฝนตกลงมาเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพอฝนตกมารถบรรทุกเราก็จะวิ่งในพื้นนาเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าดินมันมันยุบนะครับก็จะต้องรอให้มันแห้งนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมเหลือเก็บในเรื่องของคันล้อมอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะทำการแหวกในพื้นดินนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยเวลาถ้าเกิดฝนตกนะครับให้น้ำระบายออก ตกลงร่องได้เดี๋ยวพอต่อไปเนี่ยมันจะแห้งเร็วเพราะว่าเราจะแหวกทางให้น้ำไหลลงด้านข้างและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเข้ามาทำคันล้อมก่อนเพราะว่าบริเวณรอบๆพื้นที่ดินตรงนี้เขาทำนากันนะครับเราก็กลัวว่าถ้าเขาทำนาแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะสูบน้ำเข้านาเมื่อไหร่ที่เขาสูบน้ำเข้าพื้นนานะครับน้ำก็จะไหลเข้ามาแล้วพอเราไม่ได้ทำนาเนี่ยน้ำแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเรายังไม่ป้องกันเนี่ยเดี๋ยวน้ำจากนาด้านข้างเนี่ยจะไหลเข้ามาหาเราทำให้พื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยจะต้องรอจนกว่าเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะรอให้น้ำมันแห้งอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะใช้ระยะเวลานานนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็จะทำให้ป้องกันเมื่อเรามีคันล้อมแล้วนะครับมันก็จะป้องกันในเรื่องของน้ำด้านนอกที่จะเข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ก็น้ำในพื้นที่เรานะครับทั้งหมดผมก็ออกแบบให้น้ำตก มาอยู่ในร่องของคลองไส้ไก่ที่เราขุดเอาไว้เดี๋ยวหลังจากพื้นที่แห้งเราก็จะเข้ามาทำการขุดบ่อด้านหลังเอาดินมาถมด้านหน้าต่อไปอัปเดตให้หลายๆท่านได้รับชมกันใครที่มีพื้นที่แบบนี้อยากทำสวนเกษตรแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ทางทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครเข้าไปที่เพจ Facebook ในนั้นเราจะมีหน้างานแปลงต่างๆหรือว่าผลงานใครที่นึกภาพไม่ออกอยากจะขุดยังไงนะครับลองไปเลื่อนดูผลงานของเราใน Facebook ดูได้นะครับในนั้นเราจะมีทุกรูปแบบเลยทุกขนาดไซส์เลยนะครับห้าไร่สองไร่สามไร่สิบไร่ยี่สิบ สามสิบไร่มีหมดเลยนะครับมีให้ดูหลายๆรูปแบบใครมีพื้นที่รูปทรงยังไงก็ลองเข้าไปดูข้อมูลของเรารูปภาพที่เราได้อัปเดตลงไปในเพจ Facebook นะครับเข้าไปหาข้อมูลเพื่อที่จะศึกษารูปแบบในการขุด โคกหนองนาของท่านได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับก็จะนิยมเป็นคลองไส้ไก่ตรงๆกันแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะนิยมเป็นโค้งๆแต่เนื่องด้วยระยะเวลาการเวลาเปลี่ยนไปนะครับ คนก็เริ่มเปลี่ยนความคิดนะครับ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ซึ่งไอ้คลองไส้ไก่โค้งๆเนี่ยนะครับเขาก็นิยมกัน ก็ยังคงนิยมกันอยู่นะครับ แต่บางคนเขาก็มองว่ามันกินพื้นที่ เพราะเวลาถ้าเราออกให้มันโค้งไปโค้งมานะครับ มันอาจจะดูกินพื้นที่ด้านในทำให้ พื้นที่ใช้สอยของเราเหลือน้อยลงนะครับ แต่ว่ามันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับ แต่บางคนก็ชอบตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงตามลักษณะของพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะตรงเส้นตรงตามพื้นที่ไปเลยนะครับ มันก็ได้ประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับ ความสวยงามก็แตกต่างกันไป แต่ว่า ประโยชน์ในการใช้น้ำอะไรก็ยังคงเดิมนะครับ เพราะว่าประโยชน์ของการขุดคลองไส้ไก่ของเราก็คือเพื่อที่จะกระจายน้ำให้อยู่บริเวณรอบพื้นที่ของเรานะครับ เวลาที่เราปลูกต้นไม้นะครับ ด้านนี้นะครับ เราก็สามารถดึงน้ำจากคลองไส้ไก่ ขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสูบจากบ่อด้านหลังหรือบ่อตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราขุดไม่ต้องไปสูบจากจากตรงนั้นมา เราสามารถดึงน้ำจากคลองไส้ไก่ใกล้ๆตรงนี้ขึ้นมาลดน้ำต้นไม้มาใช้ประโยชน์อะไรทางนี้ได้เลย แล้วก็คลองไส้ไก่ของเราสามารถเลี้ยงปลาได้ทำอะไรได้เหมือนบ่อดีๆนี่เองนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปติดตามผลงานของเราไว้นะครับ เรามีอัปเดตลงตลอดตลอดนะครับ เข้าไปติดตามผลงานเอาไว้ได้นะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ เดิมเนี่ยที่ลูกค้าตรงนี้นะครับ เขาเพิ่งรางวัดใหม่ ทำให้ตัวของหลักเขตเขาเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ร่องน้ำนาเนี่ยเป็นร่องน้ำเก่านะครับ ก็เราก็ทำการปั้นขุดลอกร่องให้ใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้พื้นที่ลูกค้าได้เต็มตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการลอกร่องน้ำอันนี้ไว้ให้ชาวนานะครับ เพราะตอนนี้ชาวนาเขาจะทำการปลูกข้าวกันต่อนะครับ เพราะเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้น้ำมันดีมากนะครับ เขาก็ ต้องการที่จะทำนาเพื่อที่จะให้ได้รอบในการเกี่ยวอีกสามเดือนข้างหน้านะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยก็ ไม่ติดปัญหาเรื่องฝนอะไรนะครับ ก็จะอยู่ไม่เกินสองสัปดาห์ เราก็จะสามารถเข้ามาทำงานต่อได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าฝนจะตกจะไม่ตกนะครับ พูดถึงว่าถ้าฝนไม่ตกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณสักสองสัปดาห์ก็จะกลับมาในเรื่องของการถมดิน แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปอัปเดตความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ตรงนี้ให้หลายๆท่านได้รับชมกัน เพื่อเป็นรูปแบบในการเอ่อเอาไปประดิษฐ์ใช้ในพื้นที่ของท่านต่างๆนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ